สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 2 ธันวาคม คุณได้ The Magician นะคะ ส่วนแฟนคุณได้8ถ้วยกลับหัว เริ่มจากคนมีคู่ก่อน Magician ไพ่ดีมากนะคะ วันนี้หยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคลาภด้วยนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ก็ดีมากเลยนะคะ มีปัญหากันได้ปรับความเข้าใจกันแน่นอน แฟนก็ได้พลังงาน8ถ้วยกลับหัว แปลว่าเรื่องดีๆนะคะ ที่เคยทำในอดีตจะกลับเข้ามาในชีวิตเขา ให้น่ายินดี แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็คือการกลับมาคืนดีกัน ถ้าใครมีปัญหานะ มีพลังงาน retreat นะคะ ก็ความหมายคือการใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น การคืนดีกัน Ask Your Angels วันนี้ขอพรได้ อยากได้อะไรขอพรได้เลย คนโสดนะคะ วันนี้อาจจะได้เจอคนเก่าๆวนกลับเข้ามานะคะ ในชีวิต แล้วก็สามารถจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นนะคะ คราวนี้จะไม่เหมือนคราวที่แล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ retreat ก็คือ ถ้าคุณตกลงปลงใจคนนี้ก็มีโอกาสจะได้ไปท่องเที่ยวกันนะ วันนี้ก็ขอพรได้เช่นเดียวกับคนมีคู่นะคะ Ask Your Angels นะคะ แล้วคุณก็จะสมหวังนะคะ